สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 20 เดือนพฤษภาคม สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับ VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้รับทันทีเลย 50 US ดอลลาร์ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ WHO เตือนระวังเชื้อไวรัสฝีดาษลิง หลังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในอังกฤษครับ องค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO ออกประกาศเตือนเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา หลังมีรายงานว่าอาจพบผู้ติดเชื้อไวรัสฝีดาษลิงเพิ่มขึ้นในอังกฤษสำนักข่าวซินหัวรายงานว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอังกฤษกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุการระบาด โดยผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในกรุงลอนดอน ซึ่งขณะนี้มีผู้ติดเชื้อแล้ว 9 ราย WHO กล่าวว่า จากข้อมูลที่มีอยู่นะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าการติดเชื้อส่วนใหญ่จะเป็นการติดเชื้อในสหราชอาณาจักร แต่ขอบเขตการแพร่เชื้อในขณะนี้ยังคงไม่ชัดเจน และก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าจะมีการตรวจพบผู้ติดเชื้ออีกในภายหลัง รายงานเพิ่มเติม กล่าวว่าผู้ติดเชื้อ 3 รายแรกเนี่ยมาจากครอบครัวเดียวกัน โดยยืนยันการตรวจพบเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม ก่อนจะพบอีก 4 รายในอีกไม่กี่วันต่อมา และอีก 2 รายล่าสุด โดยหนึ่งในนี้นะครับอยู่ในลอนดอน แล้วก็อีกหนึ่งรายอยู่ในภูมิภาค South East ด้านสำนักงานความมั่นคงด้านสุขภาพแห่งสหราชอาณาจักรนะครับระบุผ่านเว็บไซต์เมื่อคืนที่ผ่านมาว่า ขณะนี้มียอดผู้ติดเชื้อไวรัสฝีดาษลิงรวมแล้วทั้งสิ้น 9 ราย ผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเกย์ไบเซ็กชวลและก็กลุ่มชายรักชายครับแถลงการของ WHO เพิ่มเติมว่าผู้ติดเชื้อ 4 รายได้รับการยืนยันจากผลตรวจทางห้องปฏิบัติการ โดยได้เข้ารับการรักษาที่คลินิกสุขภาพทางเพศจากอาการตุ่มผื่นคัน นี่เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โรคระบาดนะครับที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งเลย แต่ถามว่าจะมาแทนที่ เขาเรียกว่าโควิด -19 ไหมนะครับคำตอบก็คืออาจจะยังไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นครับทุกท่าน ข้ามฝั่งมาดูกันที่สหรัฐอเมริกาครับขุนคลังสหรัฐหนุนรัฐบาลเลิกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจีนบางกลุ่ม เพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อครับแหมวันนี้ลิ้นพันกันบ่อยๆขออภัยครับนางเจเน็ต เยเลนรัฐมนตรีคลังสหรัฐแถลงต่อสื่อมวลชนก่อนการประชุมรัฐมนตรีคลังของกลุ่ม G7 ว่าตนเองเนี่ยสนับสนุนให้รัฐบาลสหรัฐยกเลิกการเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนบางกลุ่ม โดยเป็นสินค้ากลุ่มที่ไม่ได้มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์มาก แต่กระทบต่อผู้บริโภคและก็ธุรกิจในสหรัฐ นางเยเลนเปิดเผยว่าขณะนี้มีการหารือภายในเกี่ยวกับการเก็บภาษีภายใต้มาตรา 301 ซึ่งอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เคยเรียกเก็บกับสินค้าจีนกว่าหลายแสนล้านดอลลาร์ โดยเธอมองว่าการลดภาษีนำเข้าเนี่ยอาจจะช่วยสกัดเงินเฟ้อได้ แต่ก็อาจจะไม่ถึงกับเปลี่ยนแปลงไปเลยอย่างสิ้นเชิง คือพูดง่ายๆครับ เปลี่ยนได้เล็กๆน้อยๆนางเยเลนกล่าวว่าการเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจีนบางกลุ่ม ให้โทษกับผู้บริโภคและก็ธุรกิจมากกว่าให้คุณ ทั้งยังไม่ค่อยสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ในการจัดการกับปัญหาที่เรามีอยู่กับจีนจริงๆ ไม่ว่าจะในเรื่องของความไม่ยุติธรรมทางการค้า ประเด็นด้านความมั่นคง และก็ supply chain อย่างไรก็ดีครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวว่านางแคทเธอรีนชัย ผู้แทนการค้าสหรัฐ สนับสนุนให้สหรัฐเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจีนต่อไป เพื่อปกป้องการจ้างงานของสหรัฐ แล้วก็รับมือกับพฤติกรรมของจีนในตลาดโลก นี่คือสถานการณ์ที่รายงานเข้ามาล่าสุดครับนักลงทุน